มันคือการ์ด สรุปแล้วอะไร หอยก็คือหอยไม่มั่ง
หอย
เดี๋ยวนี้ถ้าเขาจะเรียกให้ คือให้มันแบบดูไม่หยาบเนี่ย
สายผม
เขาจะเรียกว่าอะไร หมออ้อย หมออ้อยรู้จักไหม
รู้จัก
เธอนี่มันจะกินหอยก็จะกินหอยแล้วเพี้ยนไปกินอะไรเธอเนี่ย สรุปแล้วข้อนี้ตอบข้ออะไร3นะครับข้อนี้เป็นข้อแรกของวัน รู้สึกว่าจะมีความสุขทำได้ ถ้าเข้าใจตามนั้นก็โอเคแล้วโอเคแล้ว วันนี้ก็ตอบข้อ3ครูคิดว่าจะมีคนหลายคนทำได้ รับประทานหอยมากที่สุดเพราะหอยมี1 2 3 4 5หอยนะครับคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาอ่านชื่อมันนะครับ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องสะกดมันก็ได้แต่รู้ว่ามันเป็นนักเรียนทั้งหมด2 4 6 8คนเนี่ย
นักเรียนชอบรับ
คนนี้ถ้าอ่านโจทย์ไม่ออกก็น่าจะ อ่านตรงนี้ได้บ้าง ซึ่งมันก็มีคำว่ากุ้งกับปลาปลาเท่ากับบึกหอยมากสุดกุ้งเท่ากับหอย
ไม่ใช่หอยอย่างนี้นะ
นะครับ
อ้อย
นะ หมออ้อย นะครับ
คือแหละเป็นอ้อยหอยเป็นอ้อย